เนี่ย
ขึ้นชายสีชมพู
อันนี้ว่าความหอมมันก็ทีนึงหอมก็ของไทยหอมก็ของบ้านเฮา
อีกแล้ว
ปลูกอะไรอย่าง
อันนี้มันหยังที่นี่
นี่แหละอันผักกาดหัวเกาหลีมาลูกมา
ผักกาดหัวเกาหลี
เอาไปเนี่ย
มันสิเป็นหัวอยู่บ่เนี่ย
เออมามันก็มา เอามันก็เป็นอยู่นี่เด้หัวมันจะว่ายังไง แต่มันยังไม่ได้อายุเก็บ
อืม
อันนั้นกับท่านตะวัน
ทานตะวันไทยไทยหรือตัว
ครับกิโลละหกร้อย
เม็ดมันแต่แต่แสดงว่าคนละแนวกับอยู่หน้าข่อยได้เนาะ
แมน แต่น่าเจ้าก็น่าของคนละแนวดอกมาลูก
อืมอยู่หน้าข่อยมันมีราคา ทานตะวันเอาเม็ดมันตีหกร้อย
แม่กิโลละหกร้อย
สิได้ขายแน่นอน
ถามมาขายบ่บ่กับเพื่อนปลูกไว้ชมเหล่น อันนี้ก็ปลูก
ในหมู่เขาขัวกินนั่นติ
บ่อนี่ไม้ในน้อยบ่แม่นในขวอันนี้ในน้อย มิดเท่าอันหัวไม่ขีดไทยนี่
อยู่ทางใต้เป็นผักสิ
ผักซี่อันบ้านใหม่ที่ซื้อ อันนี้ก็ผักซี่อันนู้นก็ผัก
มาเฮ็ดไปเนาะเจ้าเคยได้ไปอยู่อิสราเอลดูไบอิหยังอยู่บ่
โอ้ยบ่จำเป็นอันนี้มันอยู่ที่เฮา
เออ
อยู่ใส่กับสร้างกับคนไม่ขี่ข้านไม่ขี่ข้านเพราะไงเอออันคุณพี่
นะครับ ปรับเลยเจ้าเอิ้นบ่ใหญ่นี่ปรับเลยเห็นว่าเจ้าของลูกน้อยเห็นว่าเจ้าของมีลูกน้อยเอิ้นเขาบ่ใหญ่แหม
อ๋อเอินไปอันนี้ก็
โอ้ ตาเอ๋
อันนี้ปลูกเหรียญซื้อๆกันปลูกไว้ให้มันเต็ม
ผู้เรียนเนาะ
อันนั้นก็เป็นของอัน กระหลำดอก
รถไถไงสินี่ไถ
แม่รถไถยังให้หลานมาไถให้
เรามีการใส่ปุ๋ยใส่หยังรองพื้นบ่หรือว่าดินดีอยู่แต่เก่า
ดินเก่าดินเก่าดิน
ปลูกทุกปี มันเลยดี
บอกเพิ่งอันนี้เปิดปีแรก
เอ้าแต่เก่าพื้นที่นี่เฮ็ดหยัง
ปลูกมัน ปลูกมัน
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลังมันไม่ได้อย่างอันนี้ก็เป็นของมันเทศญี่ปุ่น ร้านมันไปอันที่ว่าร้านมันไปอันไปเที่ยวญี่ปุ่นมันก็เลยเอาหัวติดกระเป๋ามา
อืม
ก็เลยพากันเอามาแต้ม
ขยายพันธุ์ แซ่บบ่
ขยายพันธุ์ต่อ อันนั้นนี่กับผักกาดว่าที่ไว้เอาไว้ดองหวาน อันนั้นเป็นผักกาดอันหอมดอกได้หรือไปแล้วคุณ
บ่นี่มันสิเหยียบแม่นบ่
ต้นก็เหยียบดอกของเพื่อน จะได้บอกทั้งที่ มันก็กำลังลงหัวเพราะว่าเดี๋ยวกลางเว้นมันมันแห้งก็เลยเหี่ยวหัวกำลังลง
อืม
หัวเตาต้องแหวกยังเห็น นั่นละ
มันสิโยขึ้นปาด
ความยาวกับประมาณฟุตหนึ่ง
ปาด
ถ้ามันเต็มที่ พอหัวพันหัวใหญ่
มันมักดินลักษณะอะไร
นี่แหละรักษาดินเสียดินล้วน
ดินร่วนซุยทราย
แมนทราย
บนเหนียว
มันจะเป็นดินล้วนอันนั้นหอมเก็บดอก นั่นก็สร้างมากที่กัน อันนี้อันนี้อันนี้สบายดอง
บอกแจกแหลก สร้างเน็ตสร้างเน็ตเนาะอันนี้เขียวปี
อันนี้สบายดองอันนี้สบายดองหวาน
เขียวปีบ้านไทยนี่เขียวปี
ของเฮา
น้องหวาน
ยังไม่ลดยานะแต่ว่าใต้ใบนี่มีเพีย ก็ลดยาก็คือเขาจะเอาพริกตาแดงเขาจะผสมกับน้ำ รส พริกตาแดงเขา อันนั้นขึ้นฉายขึ้นฉายเฮาขึ้นฉายตลาดเบื้องก่อมันเบื้องต้นก็ก่อมัน เจ้าแหวกเบื้องต้นมัน ขึ้นฉายบ้านเฮาอีหลีนี่
ดี แสดงว่า
ก็คือใส่
ผ่านการศึกษาวิเคราะห์วิจัยมาหลายเรื่องอยู่เดะนะ บ่บ่ได้จดบ่ได้ไล่ครับผมอัดวิดีโอไว้ซื่อๆ เพราะว่าผมลืมไว้นะถามเพิ่นแล้วแม่นเพิ่นว่าหยังน้อคือเก่าน่ะ
นี่
อย่าไปเปิดให้ลูกให้เมียเบิ่งซั่นดอก
มันก่อใหญ่อีหลี อันนั้นก็หอมญี่ปุ่น
โอ้เอิ้นปรมาจารย์ซั่น ข้อยเฮ็ดซื่อๆเฮ็ดสวนเฮ็ดแบบชาวฟ้าชาวหมอก
อันนี้เฮ็ด
บ่มีประสบการณ์
อันนี้ก็คือเฮ็ดอันถ้าปลูกอิหยังปลูกอันทานตะวันเฮ็ดหยัง คือล่อเพลี้ยล่ออันแมลงไปทางพุ่น
อืม
อย่างแมงสะแกเฮามันเวลามันสิออกดอกแมงสะแกสิไปตอมทางพุ่นสิบ่มารบกวนทางนี้เพลี้ยก็คือกันสิไปอยู่ใต้ใบของ ตัวนี้ นี่ดาวเรืองปลูกก็สิล่อล่อแมลงล่อมันใหญ่ขึ้นมา
อันคุยๆนี่แม่นหยังคือพญานาคนี่
อุ้ยนี่ลงดาวเรืองไว้ตรงนี้คือสิบ่องสวยกินได้เท่าลงทีละนิด อันนั้นก็หอมญี่ปุ่นใส่กระถางเอามาตั้งลงเลย ในอยู่บ้านก็มีมีพ่อกันอยู่ในบ้านแต่ว่าปลูกใส่ถุง อันนั้นเขาจะเอาไปออกงานโคกหนองนา สารคามเขาก็เข้ามาทีละน้อยเข้ามาทีละสี่หากระถาง
ผู้ใดล่ะโคกหนองนาเกษตร
ที่เขาเฮ็ดอยู่งานสปกอยู่อั่น มหาสารคาม ก็เฮ็ดอยู่ในศาลากลาง อันนี้ก็ลงไว้ซื่อๆ
เพียเพียทั่วนี่เจ้าจัดการจั่งใดรึว่าให้มันไปกินบักทานตะวัน
อุ้ยกับพริกเฮานี่เด้พริกตาแดงเฮานี่แหละ ละลายน้ำลดไปโลด
ใส่หลายปานใดได้แต่ได้ยินเขาว่าบ่ลองเฮ็ดจักเทื่อ
ก็ ก็ซ้อนหนึ่งซ้อนหนึ่งก็ต่อประมาณนั้นซ้อนโต๊ะหนึ่งก็ประมาณลิตรหนึ่งน้ำ หรืออาจสิมากกว่านั้นหรือว่าถ้ามันถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นแห้งเฮาก็ใส่หลายเออ
ฉีด ฉีดหลายก็บ่ตายแม่นบ่
แม่
บ่ตายหมายถึงว่าถั่วบ่ตายเพลี้ยตาย
แม่น แต่ไร่หนึ่งอ่ะพูดถึงว่าก็เฮาก็ฉีดไปเรื่อยๆเพราะมันต้องฉีดดู แดดบ่ลูกแดดบ่
ข้อยมากินข้าวนี่แทบทุกมื้อเลย
อันนี้
ว่าติ
ข่อยก็ข่อยก็อยู่นี่ อันนี้บ้านแม่เฒ่าอยู่นี่ แม่อยู่นี่
ข้อยนึกชื่อเจ้าบ่ออกเด้ แต่ว่าเจ้าได้ไปเฮ็ดงานกศนเนาะ
เอ
นั่งคอมอะน่ะ
อ อันคอยด่าเจ้าอยู่ซุมือซุแรงอยู่นั่นล่ะ ไปหาคนหาเสือเอาเอง
บ่บ่ค้นหาแล้วโทรถามอาจารย์สมเสียนเดี๋ยวนี้แหละ
เจ้าอยู่หันกันถามคนอยู่ในอบตกันถามคนชายก็ได้
ข้อยถ่ายรูปเจ้าไว้แล้วล่ะแม่นผู้ใด
ถาม
แม่นผู้ใดนี่จันฉายแม่นผู้ใดนี่ว่าจั่งซี้นะ
ถามอานนท์ก็ได้